รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Home Review เจาะลึกเรื่องบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง ที เอ็น ยี่สิบสี่ ผมสุเมธสุขมงคลครับ
และแนวรวิตาจันหุนค่ะ
แนนวันนี้นะ
ค่ะ
พี่จะพาแนนกับคุณผู้ชมไปรีวิวถนนยอดฮิตอีกเส้นหนึ่งในย่านรามอินทราวัชรพล
อืม
ถนนเส้นนี้
ค่ะ
เรายังไม่เคยพาคุณผู้ชมมารีวิวเลย ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นที่ต้องคิดว่าฮิตมากเลย
อ๋อ
ถ้าในย่านรามอินทราวัชรพลนะเส้นนี้ฮิตที่สุดเลย
อ๋อ แสดงว่าเป็นเส้นที่แยกย่อยออกมา แล้วก็เป็นเส้นที่โดดเด่นในแง่ของการอยู่อาศัย
ถูกต้อง ใช่ เพราะว่าถนนเส้นนี้เชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักในย่านนี้เส้นหลักๆทุกเส้นเลยแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อขึ้นทางด่วนก็ได้
เหรอคะ โอ้โห
จะเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกเพื่อจะวิ่งเข้าเมืองทางถนนวงแหวนก็ได้ด้วย
พูดขนาดนี้แล้วบอกคุณผู้ชมเลยดีกว่าว่าวันนี้เรามารีวิวโครงการอะไรในย่านไหนกัน
เป็นโครงการทาวน์โฮมราคาไม่แพงแถมมีฟังก์ชันแบบบ้านเดี่ยวด้วย
ค่ะ อืม บอกเลยว่าที่พูดไปเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ อยากจะรู้ว่า location ที่นี่โดดเด่นขนาดไหน เดี๋ยวติดตามแบบจัดเต็มกันได้เลยในช่วงของ location review วันนี้นะคะ กับโครงการวันนี้ของเราเลยค่ะ โครงการที่มีชื่อว่า The Ambience พหลโยธินสายไหม ห้าสิบสาม ค่ะ ช่วงของ Location Review นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันกับที่ตั้งของโครงการ The Ambience พหลโยธินสายไหม ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อโครงการเนี่ยจริงๆเขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะคะพี่เมฆคะว่า location ของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนสายไหมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่บริเวณระหว่างซอยสายไหม ห้าสิบสาม แล้วก็สายไหม ห้าสิบห้า แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คืออย่างที่พี่เมธบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าสำหรับ location ตรงนี้เนี่ยคือสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนสายหลักๆได้หลายเส้นทีเดียว ต้องให้พี่เมธบอกหน่อยดีกว่าว่าโดดเด่นยังไง
ใช่ เอาเส้นแรกก่อนที่ถนนสายไหมสามารถที่จะเชื่อมต่อไปเข้าสู่เมืองได้ทางถนนเส้นหลักก็คือ
ค่ะ
ทางถนนพหลโยธินเราออกจากโครงการเนี่ย
อืม
เราเลี้ยวขวาไปนะจากโครงการนะเลี้ยวขวาวิ่งตามถนนสายไหมไปเนี่ยถนนสายไหมวิ่งไปเนี่ยจะไปเชื่อมกับถนนชื่อว่าจันทรุเบกษา
ค่ะ อืม
ซึ่งทุกคนในย่านนี้รู้จักดีถนนจันทรุเบกษาเนี่ยจะไปเชื่อมกับถนนพหลโยธินตรงข้างๆกับโรงเรียนนายเรือเพราะฉะนั้นจากตรงนั้นเนี่ยเราสามารถจะวิ่งตรงเข้าเมืองได้สะดวกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยเส้นนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยอันนี้เป็นเส้นแรกนะ
อืม อืม
เส้นที่สองก็คือว่าถ้าเราออกจากโครงการแล้วเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเนี่ยเรามีทางเลือกสองทาง คือทางหนึ่งเนี่ยเราไปออกถนนลำลูกกา
ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดที่เราออกถนนลำลูกกาเนี่ย สามารถที่จะเชื่อมต่อไปถนนกาญจนาภิเษกได้เพราะว่าอยู่ใกล้มากเราก็สามารถใช้ถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยเข้าเมืองก็ได้หรือจะออกนอกเมืองก็ได้หรือว่าจะวิ่งตัดเข้าเมืองไปทางทางด่วนพระรามเก้าก็สะดวกเหมือนกันอันนี้เป็นเส้นแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่เลี้ยว เพื่อจะไปเชื่อมกับถนนลำลูกกาเราเลยไปอีกนิดนึงจะเจอสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปถนนเส้นนี้ชื่อถนนสุขาภิบาลห้า
อืม
ถนนสุขาสุขาภิบาลห้าเนี่ยเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับซอยวัชรพลที่จะไปออกรามอินทราได้แต่ว่าเราเข้าไปสักนิดเดียวเนี่ยจะเจอจุดขึ้นลงทางด่วน
ถูกต้อง ใช่แล้ว ค่ะ
อาจนรงค์รามอินทราซึ่งปัจจุบันนี้ถนนรามอินทราเนี่ยก็เชื่อมมาจนถึงถนนกาญจนาภิเษกแล้วเพราะฉะนั้นในจุดเชื่อมลงทางด่วนจุดนี้เราจะเรียกถ้าเกิดเรามาจากในเมืองเนี่ยเขาจะเขียนว่าสุขาภิบาลห้าเราก็ใช้ทางขึ้นทางด่วนตรงนี้สามารถเข้าเมืองได้เลยหรือว่าถ้าเกิดมาจากในเมืองเนี่ยก็มาลงสุขาภิบาลห้าแล้วก็วิ่งตรงมานิดเดียวก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายใหม่แล้วก็มาถึงโครงการได้สะดวกเหมือนกัน
อืม อ๋อ และอย่างที่เมื่อสักครู่พี่เมธบอกด้วยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นแนวของรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วย
คือถ้าจากตรงสถานีปลายทางเฟสแรกของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะแนนจากจุดนั้นเนี่ยมาถึงโครงการเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสักสี่นาทีเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจากตัวโครงการเนี่ยถ้าเราจะเชื่อมต่อเข้าเมืองเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเราจะใช้รถสาธารณะหรือว่าเราจะเลือกรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้าเมืองก็ได้
อืม เยี่ยมเลยนะคะ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากความสะดวกในแง่ของการเดินทางแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เอาตั้งแต่เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้เนี่ย โอ้โห ก็มีตลาดอยู่ใกล้มากๆ ตรงที่เลี้ยวเข้ามาก็เป็นตลาดวงศกรแล้ว ถ้าเลี้ยวซ้ายไป หรือถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะมีอีกหนึ่งตลาดคือตลาด เอ ซี นอกจากนี้พวกซูเปอร์สโตร์ต่างๆ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ มีทั้ง Big C Lotus มี Home Pro มี Tops ด้วยนะคะ
อือฮึ
หรือว่าถ้าอยากจะเที่ยวเป็นห้างใหญ่ๆ แฟชั่นไอแลนด์กับพรอมานาดที่เป็นห้างใหญ่เลยนะ
อืม พี่ว่านี่เป็นเหตุผลหลักนะที่ทำให้ถนนสายใหม่เป็นถนนยอดฮิตเพราะว่าความสะดวกในการรองรับชีวิตสมัยใหม่เนี่ยมีครบครันเลยทีนี้ถ้ามาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลบ้างนะ
ค่ะ ใช่แล้ว อืม ค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยใกล้ๆเลยบนถนนสายใหม่นี่ก็มีโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายใหม่ถ้าเราจะวิ่งตรงไปเชื่อมกับถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยตรงหัวมุมเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยโรงพยาบาลสายใหม่หรือว่าเราจะใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐที่ขนาดใหญ่ก็แถวย่านนี้ก็รู้จักดีก็คือโรงพยาบาลภูมิพลถูกไหมเราก็วิ่งถนนสายใหม่ไปเชื่อมกับจันทรุเบกษาแล้วก็ไปออกพหลโยธิน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตรงนั้นก็เกือบจะถึงโรงพยาบาลภูมิพลแล้ว
อืม นะคะ เรียกว่ามีทุกอย่างตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับในย่านนี้ย่านของสายไหมนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันบ้างดีกว่านะคะว่าในแง่ของโปรเจกต์นะคะเขาวางโครงการไว้ได้น่าสนใจขนาดไหน
อืม
ช่วงหน้าติดตามกันในช่วงของโปรเจกต์รีวิวค่ะ ช่วงของโปรเจกต์รีวิวค่ะ เรายังคงอยู่กันนะคะกับโครงการที่นี่ค่ะ The Ambience พหลโยธินสายไหม ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ แนะนำคุณผู้ชมก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วสำหรับโครงการนี้เนี่ยเขามีทั้งทาวน์โฮมนะคะ ทั้งแบบ สอง ชั้น สาม ชั้นนะคะ แล้วก็ยังมีโฮมออฟฟิศ สี่ ชั้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งแบ่งสัดส่วนนะคะจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เพียงแค่ แปดสิบแปด ยูนิตเท่านั้นเองนะคะ โดยจะแบ่งเป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหก ยูนิต ทาวน์โฮม สาม ชั้นเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ยูนิต แล้วก็ในส่วนของ โฮมออฟฟิศ สี่ ชั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ยูนิตนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ แปดสิบแปด ยูนิตเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่รวมประมาณ แปด ไร่ค่ะ แล้วก็พัฒนาโครงการโดยบริษัทปรวี เดเวล็อปเมนต์ จำกัดค่ะ
ทีนี้เรามาดูในแง่ของแนวคิดการพัฒนาโครงการกันนะแนน
ค่ะ
ในส่วนของภาพรวมเลยเนี่ย โครงการนี้มีความน่าสนใจในเรื่องของแนวคิด เพราะว่าอย่างที่แนนบอกคุณผู้ชมไปว่าที่นี่เนี่ยเป็นโครงการเล็กๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของโครงการนี้ในแง่ของแนวคิดการพัฒนาโครงการก็คือว่าโครงการที่นี่เนี่ยจะมีความโปร่งโล่ง
ใช่แล้ว อืม
สบายในแง่ของตำแหน่งของตัวทาวน์โฮมที่อยู่บนถนนเมนนี่แหละ
เป็นส่วนตัวด้วย
ตัวที่สองก็คือในส่วนของความเป็นส่วนตัวสูง
ค่ะ
ของตำแหน่งที่ตั้งของทาวน์โฮมเช่นเดียวกันนะ
อืม
ในส่วนของคอนเซปต์การพัฒนาในส่วนของพื้นที่ใช้สอยในตัวของทาวน์โฮมเองเขาเลือกที่จะให้ทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ที่มากกว่าทาวน์โฮมปกติในย่านนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่อาศัยในทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกใกล้เคียงกับความเป็นอยู่ของการอยู่อาศัยบ้านเดี่ยวมากที่สุดเลยนะแนน
ว้าว โอ้ เยี่ยมยอดเลยนะคะ
อืม
แล้วด้วยความที่จำนวนยูนิตเนี่ยมีอยู่เพียงแค่แปดสิบแปด
อืม
ยูนิตเท่านั้นเอง แบบนี้ในเรื่องของการจัดวางผังโครงการก็ไม่น่าจะซับซ้อนด้วยใช่ไหม
อ่าโปรเจกต์ทั้งหมด แปดสิบแปด ยูนิตเนี่ยจะอยู่บนถนนเมนเส้นเดียวเอง
ค่ะ
ถนนเมนเนี่ยมีความกว้าง
อืม
สิบ เมตรนะ
ค่ะ
วิ่งจากหน้าโครงการเข้าไปด้านในนะแล้วก็บนถนนเมนเนี่ยก็จะมีสวนสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งถนนเมนเนี่ย แล้วก็ตัวของทาวน์โฮมสองชั้นที่แนนบอกคุณผู้ชมไปเนี่ย
อืม
ก็จะตั้งอยู่บนถนนเมนแบบว่าด้านหน้าของทาวน์โฮมเนี่ย face กับถนนเมนเลย
โอ้ว้าว
ทุกยูนิต นั่นหมายความว่าตัวด้านหน้าของทาวน์โฮมเนี่ยก็จะโปร่งโล่งเลย ส่วนด้านหลังเองเนี่ยติดกับรั้วโครงการเลย
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าไม่มีหลังชนกันว่าอย่างนั้นอืม
ถูกต้อง นะนั่นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในส่วนของทาวน์โฮมสามชั้นจะอยู่ด้านหน้าโครงการเลยนะ แล้วก็จะอยู่บนถนนซอยสั้นๆ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นถนนซอยที่แยกจากตัวของถนนเมนนี่แหละเข้าไปเป็นซอยสั้นๆเองในหนึ่งซอยเนี่ยมีแค่หกยูนิตเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นอยู่ของทาวน์โฮมที่อยู่ด้านหน้าโครงการที่เป็นทาวน์โฮมสามชั้นเนี่ยก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับคลัสเตอร์เล็กๆต่อเรียงกันที่อยู่ด้านหน้าโครงการก็คือมีความสะดวกในการเข้าถึงด้วย
อืม
แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย
ค่ะ ค่ะนี่เยี่ยมยอดเลย
อืม
แล้วก็ในส่วนของ โฮมออฟฟิศ ก็เอามาไว้ด้านหน้าสุดของโครงการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับประกอบกิจการต่างๆนะคะเป็นอาคารพาณิชย์ได้ด้วยนะคะ
ต้องถูกต้อง ใช่
ไม่ธรรมดาจริงๆเลย แล้วก็ในเรื่องของวัสดุนะคะทราบมาว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีความใส่ใจรายละเอียดนะคะ ในส่วนที่เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ลูกบ้านต้องตระหนักด้วยใช่ไหม
ใช่ตัวที่เด่นมากๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของหลังคา เนื่องจากว่าโครงการเนี่ยเขาดีไซน์ตัวของรูปลักษณ์ภายนอกให้เป็นโมเดิร์นร่วมสมัยถูกไหมเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของสไตล์โมเดิร์นเนี่ยตัวหลังคาก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
metal sheet อยู่แล้ว ก็จะเป็นแผ่นเรียบเพื่อให้
อืม
look มันโมเดิร์น
ใช่ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยการดูดซับความร้อนคือการรับความร้อนจากแสงอาทิตย์ลงมาที่ตัวอาคารเนี่ยมันก็ต้องมีสูงแน่นอนกว่าตัวที่เป็นกระเบื้อง
ใช่ถูกต้องค่ะ
โครงการเขาก็ใส่ใจในเรื่องนี้เขาก็จะใช้แผ่นฟอยล์กันความร้อนเนี่ยนะรองรับอยู่ใต้ metal sheet อีกทีหนึ่งก่อนก่อนที่จะถึงในส่วนของพื้นที่พักอาศัยที่อยู่ภายในตัวอาคาร
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแผ่นฟอยล์ตัวนี้จะทำหน้าที่สองอย่างนะคืออย่างแรกเลยก็คือว่ากันความร้อนที่จะส่งผ่านจากบนหลังคาลงสู่พื้นที่ภายในใช่ไหม
ตัวโถงอาคาร ใช่
นอกจากนั้นเนี่ยในกรณีที่มีฝนตกเนี่ยแน่นอนว่าเป็น metal sheet เนี่ยก็จะต้องมีเสียงแน่นอนแผ่นฟอยล์ตัวนี้ก็จะดูดซับเสียงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ในอาคารเนี่ยนอกจากจะเย็นสบายแล้วก็จะมีความเงียบเพิ่มขึ้นด้วย
อืม อ๋อ อืม นี่ไง เรียกว่าใส่ใจรายละเอียดสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆซึ่งจริงๆ
ใช่ใช่
ส่วนของหลังคาเนี่ยบางทีแต่ก่อนเวลาคนซื้อบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ตระหนักคือดูดีไซน์สวยงาม แต่พอมาอยู่จริงๆ อาจจะร้อนหรืออาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง
ใช่ใช่
ตรงนี้เขาก็เลยจัดการแก้ไขป้องกันจุดบกพร่องต่างๆ ให้หมดเลยนะคะคราวนี้พูดถึงเรื่องของ
อือฮึ
Facility กันบ้างดีกว่า ถึงแม้ว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการขนาดเล็กๆนะคะที่มีจำนวนยูนิตแบบส่วนตัวแค่แปดสิบแปด ยูนิตเท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย โอ้โหเขาจัดเต็มเหมือนโครงการขนาดใหญ่เลยนะคะ Clubhouse ดีไซน์ในสไตล์ที่สวยมากๆนะคะ เป็น Modern Loft ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งฟิตเนส มีห้องสมุด มีร้านกาแฟ มีห้องประชุม
อืม
เอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะนัดหมายมาคุยงานมาทำงานกันได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบของตัวโครงการเนี่ยเขาก็จัดพื้นที่สีเขียวให้แบบเต็มๆเลย
อืม
สวนขนาดใหญ่นะคะมีให้ สอง จุดเลยทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังโครงการ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นสวนหย่อมขนาดเล็กๆ ย่อมๆเนี่ยให้อีกแปด
อื
จุดรอบโครงการ
ม
แล้วก็ยังมีที่กลับรถให้อีก หก จุดด้วย
อืม
คือจะบอกว่าจริงๆ ถ้าฟังแต่รายละเอียดเรื่อง Facility เนี่ยเราจะคิดว่าเป็นโครงการขนาดแบบ สามร้อย ยูนิตอัพขึ้นไปเลยนะจัดเต็มจริงๆค่ะ
อืม อ่าทีนี้เรามาดูในแง่ของการดูแลรักษาความปลอดภัยนะ
อืม
เริ่มจากรั้วโครงการก่อนเลยที่เนี่ยเขาให้รั้วคอนกรีตสามเมตรนะปกติที่เราเจอกันก็คือจะประมาณสักสองเมตรครึ่งนะเป็นรั้วคอนกรีตแล้วก็จะเป็นรั้วที่เป็นลักษณะของผนังเบาขึ้นไปอีกแต่ว่าที่เนี่ยเขาให้เป็นคอนกรีตขึ้นไปเลยสามเมตรซึ่งสูงเลยส่วนที่สองก็คือในการควบคุมการเข้าออกที่นี่ก็จัดเต็มเลยนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่รปภนะที่จะดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเขาก็จะมีกล้อง
ค่ะ โอ้ ใช่ สุดยอด
ซี ซี ที วี ด้วยคอยตรวจตา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันเพื่อจะ record เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความสงบเรียบร้อยภายในโครงการนะ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับลูกบ้านเองเนี่ยก็ใช้ระบบคีย์การ์ดในการที่จะเข้าออกอำนวยความสะดวกในการที่จะสั่งเปิดปิดไม้กระดกเพื่อจะเข้าสู่ภายในโครงการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาความปลอดภัยที่นี่ก็วางใจได้นะว่าเขาจัดเต็มเลย
อืม บอกได้เลยนะคะว่าเห็นความโดดเด่นของ location แล้วก็เห็นความโดดเด่นของแนวคิดในการพัฒนาโครงการแล้ว ตอนนี้หลายคนคงเริ่มสนใจมากๆแล้ว แต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ได้เห็นตัวบ้านจริงจะยิ่งตื่นเต้นมากกว่านี้อีกนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ Product Review ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันแล้วกับช่วงของ Product Review นะคะ ซึ่งเราก็จะมาเปิดชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ ของโครงการ The Ambience พหลโยธินสายไหม ห้าสิบสาม จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบ้านที่นี่นะคือเขาแต่งแบบ แบบแต่งแบบเราสามารถแต่งตามได้เลยนะคือของที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นภาพของของจริงแล้วว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนดีกว่าอย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าโครงการนี้เนี่ยเขามีทาวน์โฮมทั้งสองชั้นสามชั้นแล้วก็มีโฮมออฟฟิศสี่ชั้นด้วยนะคะก็เริ่มต้นเนี่ยสำหรับทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยเขาจะมีหน้ากว้าง
ใช่ จับต้องได้ใช่ไหม
ห้าจุดห้า เมตรนะคะแล้วก็จะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ตารางเมตรส่วนขยับขึ้นมาเป็นทาวน์โฮมสามชั้นตัวนี้เนี่ยก็คือที่เรามารีวิววันนี้นั่นแหละหน้ากว้างมันจะอยู่ที่
อืม
ห้าจุดสาม เมตรนะคะแล้วก็จะเป็นสัดส่วนเนี่ยฟังก์ชันก็คือเป็นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตารางเมตรแล้วก็ในส่วนของตัวโฮมออฟฟิศที่อยู่ด้านหน้านะคะตัวนั้นที่เป็นสี่ชั้นเนี่ยจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะซึ่งทุกๆหลังนะคะที่พูดไปเนี่ยเขาจะลงบนพื้นที่ดินนะคะตั้งแต่
อือฮึ
ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวาค่ะ
อือฮึทาวน์โฮมหลังนี้นะครับคุณผู้ชมมีความกว้าง ห้าจุดสาม เมตร แล้วก็ถ้าตัวอาคารนะมีความลึกถึง
อืม
สิบเอ็ด เมตร ปกติแล้วทาวน์โฮมทั่วไปนะคุณผู้ชมจะมีความลึกของตัวอาคารเนี่ยอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
เก้า เมตร ก็คือพื้นที่ใช้สอยของตัวอาคารถ้าเป็นทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรที่นี่เนี่ยได้ถึง
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องได้ฟังก์ชันเพิ่มแน่นอนส่วนพื้นที่ดิน
โอ้โห ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นมาตรฐานของที่เนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ ตารางวา แต่ว่าหลังนี้เนี่ยเป็นแปลงหัวมุมก็จะมีพื้นที่ของที่ดินถึง
ใช่
สามสิบสาม ตารางวา คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อกี้เนี้ยเราเข้ามาเนี่ยจากหน้าบ้านจากที่จอดรถสองคันเนี่ยเราก็จอดได้สบายๆหลวมๆ เพราะว่าถ้า ห้า เมตรเนี่ยจะฟิตมากสำหรับการจอดรถ รถคันใหญ่ๆ
ใช่
กว้างๆเนี่ยก็จะจอดไม่ได้
โอ้ไม่ได้ ใช่
เข้ามาเนี่ยเราจะเข้ามาเป็นฟังก์ชันของประตูจากที่จอดรถเข้ามาในส่วนของโถง รับแขกแบบที่ไม่เหมือนกับทาวน์โฮมทั่วไปเพราะทาวน์โฮมทั่วไปเราพาคุณผู้ชมไปดูเป็นไงเราจะเข้าจากด้านหน้าเลยใช่ไหมเป็นประตูบานกระจกใหญ่แล้วเข้าตรงมาจากด้านหน้าซึ่งความรู้สึกก็คือเราจะต้องผ่านพื้นที่รับแขกแต่อันนี้จะเป็นทางเข้าเฉพาะ
ใช่ อืม ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ที่จะเป็นแยกเหมือนบ้านเดี่ยวที่จะเข้ามาในส่วนของพื้นที่รับแขก
อืม ใช
ตรงพื้น่ที่รับแขกเนี่ยนายจะเห็นไหมว่าพอเป็นความกว้าง ห้าจุดสาม เนี่ยจะกว้างมากสิ่งที่โครงการให้พิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือว่าโมเดิร์นก็คือจะมีช่องแสงขนาดใหญ่อยู่แล้วซึ่งที่เนี่ยเขามีรอบเลยแล้วทีนี้
ถูก อืม แต่แอบสังเกตนิดนึงว่าพอเวลาเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่า
โปร่งกว่าปกติใช่ไหม
โปร่งกว่าปกติ คือเข้าใจนะว่า ห้าจุดสาม เนี่ยใหญ่อยู่แล้ว แต่มันรู้สึกว่ามันใหญ่เกินกว่า ห้าจุดสามอีก
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแนนเพราะว่าความสูงจากพื้นถึงฝ้าของที่นี่เนี่ยเขาให้มากกว่าปกติเขาให้ถึง สองจุดเจ็ด สำหรับชั้นล่างนะเพื่อจะทำให้ความรู้สึกการรับแขกการอยู่อาศัยแบบว่าพักผ่อนในวันหยุดที่
อืม ค่ะ
Family จะต้องลงมาอยู่กันที่ชั้นล่างเนี่ย
ค่ะ
จะได้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งเพิ่มขึ้นเพราะว่ามาตรฐานเนี่ยเขาจะให้กันอยู่ประมาณสัก
อืม
สองจุดห้าสองจุดหกแต่ที่นี่เขาให้ถึง
ใช่ ใช่
สองจุดเจ็ดสำหรับชั้นล่างนะ
โห โอ้โห อิ่มจริงๆนะคะ แล้วคือเดี๋ยวนิดนึงนะ อันนี้เนี่ยคือเขาแบ่งส่วนไว้ให้ แล้วกระจกนี้เราค่อยมาติดตั้งเอาเองหรือว่ายังไง
ไม่โครงการเขาให้พร้อมเลย
เหรอ แบบนี้เลย
ใช่ก็คือเขาถือว่าเป็นฟังก์ชันของครัวแบบครัวไทยแต่ว่าโชว์ได้แบบครัวฝรั่งไง
อู้ โอ๊ย
เป็นสไตล์ของครอบครัวสมัยใหม่เขานิยมี
ใจด
ใช้เป็นครัวปิดแบบโปร่งเพื่อจะให้เห็น
อืม
โชว์เฟอร์นิเจอร์ในครัวได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะทำอาหารได้แบบครัวไทยด้วยและที่สำคัญนั้นแนนกระจกที่เราเห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสเปคพิเศษนะเป็นสเปคกระจก
ว้าว
temper กระจก temper ก็คือว่าเวลาแตกแล้วจะเป็นเม็ดเพราะฉะนั้นจะไม่เกิดอันตราย
ค่ะ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
แล้วก็จะมีความแข็งแรงกว่ากระจกทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่ากระจก temper เนี่ยต้องมีความหนามากกว่า
อืม ปึ๊บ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  ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งที่ชั้นสองเนี่ยก็จะมีห้องนอนอยู่ด้วยกันสองห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งห้องน้ำซึ่งก็จะใช้ร่วมกัน บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วชั้นนี้เนี่ยยังไม่ใช่ master นะแต่เดี๋ยวไปเห็นแล้วจะแบบตกตะลึงพึงเพลิด
อืม
เพราะว่าใหญ่เหมือน master เลย
เพราะห้องใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะ
ด้วยแนวคิดที่โครงการจะดีไซน์ทาวน์โฮมให้ใกล้เคียงกับความเป็นอยู่แบบบ้านเดี่ยวมากที่สุดเนี่ย
อืม
ก็คือเขาเลยเลือกจุดขึ้นลงบันไดในชั้นสองและชั้นสามเนี่ยนะให้เป็นจุดที่อยู่ติดกับทางด้านหลังของอาคารซึ่งทำให้
ค่ะ อืม
ในส่วนที่พื้นที่ของบันไดที่ติดกับด้านหลังอาคารเนี่ยเราสามารถจะเปิดเป็นช่องแสงได้เราจะเห็นช่องแสงอันนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งช่องแสงอันนี้เราก็สามารถที่จะได้แสงธรรมชาติส่องไปที่โถงทางเดินก่อนจะแยกเข้าห้องแล้วก็โถงบันไดด้วยในพร้อมกันเลยในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกแบบนี้มันจะเป็นความรู้สึกของการอยู่อาศัยในพื้นที่ที่เป็นบ้านเดี่ยว
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้ว บ้านเดี่ยวใช่
ทาวน์โฮมจะไม่มีฟังก์ชันแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในที่ชั้น สาม
ใช่แล้ว
พื้นที่ใช้สอยของห้องนี้นะครับก็คือ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้ โครงการทำได้ใหญ่เท่ากับ Master Bedroom ของบ้านเดี่ยวเลย แล้วก็
อืม
Master Bedroom ของห้องนี้ฟังก์ชันก็คือว่าจะมีห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่แล้ว
ซึ่งชั้นสามเนี่ยจะมี หนึ่ง ห้องน้ำมี สอง ห้องนอน ก็คือห้องนอนข้างหน้าเนี่ยเป็น Master Bedroom แล้วก็จะเชื่อมกับห้องนอนที่
ค่ะ
สอง ที่อยู่ด้านหลังสำหรับคุณผู้ชมที่ ยังมีลูกเล็กๆ
ใช
หรือ่ว่ายังไม่มีลูกเนี่ยเราสามารถที่จะปรับ walk-in closet ขนาดใหญ่ได้เลย เพราะว่า
โอ้โฮ
ห้องนอนที่ สอง สามารถจะเชื่อมเข้ามาที่ห้องน้ำได้ใช่ไหมเพราะนั้นพอเราหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเราก็เข้าไปแต่งตัวก่อนที่จะมาพักผ่อนในห้องนอน
ใช่ ได้ชมรายละเอียดต่างๆกันไปแบบจุใจแล้วนะคะสำหรับโครงการที่นี่ค่ะ The Ambience พหลโยธินสายไหม ห้าสิบสาม นะคะ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมค่ะก็ได้เวลานำเสนอราคากันแล้วนะคะสำหรับโครงการนี้ในบ้านนะคะที่เป็นทาวน์โฮมแบบ สาม ชั้นเนี่ยนะคะ ราคาเริ่มต้นของเขานะคะอยู่ที่ สามล้านแปดแสน บาท ซึ่งในราคานี้เนี่ยเป็นราคาของส่วนที่ตอนนี้กำลังขายอยู่เป็นแบบสร้างเสร็จก่อนขาย แล้วก็อยู่บริเวณโซนด้านหน้าของโครงการเลยด้วยนะคะ ส่วนสำหรับแบบของทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยตอนนี้ที่กำลังเปิดขายอยู่ก็เป็นแบบสร้างเสร็จก่อนขายเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่ที่โซนบริเวณด้านหลังนะคะ แต่ว่าเป็นโซนสวยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นโซนที่อยู่ติดกับพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสวนขนาดใหญ่ด้านหลัง
อยู่บนถนนเมน
ใช่ แล้วก็อยู่ที่ถนนเมนด้วยนะคะสำหรับแบบสองชั้นเนี่ยก็ราคานะคะเริ่มต้นเพียงแค่
อืม
สองล้านแปดแสน บาทเท่านั้นเอง และจะบอกว่าราคานี้คุณผู้ชมขาเขามาพร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ฟรีโอน ฟรีแอร์ ฟรีถังน้ำ ฟรีปั๊มน้ำ แล้วก็ยังฟรีนะคะ มีในส่วนของส่วนลด มีส่วนลดเงินสดให้อีกด้วย เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของแถมของแจกของฟรีของเขาเนี่ยนะคะ มูลค่าราวๆประมาณ สองแสน บาทเลยทีเดียว ราคานี้อ้ออีกนิดนึงยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมด้วยว่านอกจากโปรโมชั่นทั้งหมดที่พูดไปแล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ มาจองบ้านที่นี่ แล้วบอกว่ามาจากรายการ Home Review ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ เขายังมีของแถมชิ้นใหญ่ๆให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ กับทีวี สี่สิบสอง นิ้วให้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องรีบเลย
อืม
แต่ว่าราคานี้กับรายละเอียดทั้งหมดต้องให้พี่เมธช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับสำหรับ location ของโครงการนี้เนี่ยอยู่บนถนนสายไหมซึ่งเราก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมว่าศักยภาพของถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ
อืม อืม
ที่จะมีทางเลือกในการเข้าเมืองและออกเมืองได้หลายเส้นทางทีเดียว
ใช่ค่ะ
ในส่วนของ Project Concept และ Product Concept ที่เราบอกคุณผู้ชมไปก็คือจุดเด่นของที่นี่ก็คือการดีไซน์ทาวน์โฮมให้มีฟังก์ชันใช้สอยแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยได้เหมือนบ้านเดี่ยวมากที่สุด และที่สำคัญก็คือว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยมากกว่าทาวน์โฮมทั่วไปที่ขายกันอยู่ในย่านนี้
ค่ะ
อยากจะฝากคุณผู้ชมสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะแบบบ้านเดี่ยว อยู่สบายแบบบ้านเดี่ยว แต่ว่าไม่เน้นพื้นที่รอบอาคาร
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาดูที่นี่ เพราะว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ ใช่ค่ะ ยังไงลองมาชมของจริงดูก่อน ถ้าเห็นของจริงแล้วจะรู้เลยว่าแบบโอ้โหแบบไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อืม อืม
ก็เห็นความสวยงามนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าถ้าบอกว่ามาจาก Home Review ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เนี่ย ก็ยังได้ของแถมเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ
อืม
ยังไงลองแวะเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมด้วยว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะชมรายการย้อนหลังที่เราออกอากาศไปแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็รวมทั้ง YouTube นะคะ ตามที่อยู่ที่เราขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมดูตอนนี้เลย ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธ
ครับผม อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง ที เอ็น ทเวนตี้โฟร์
ค่ะ สวัสดีต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ